ก็ลูกผู้ชายอยู่แล้ว สามเอสมควรนับไหมครับลูกนี้
ครับก็ลูกนั้นก็จังหวะนั้นก็อาจจะเร็วไปนิดนึงครับเพราะว่าครับผมเพราะว่า น้องเขาลุกเร็วครับ
ถามว่าโดนไหมศอกโดนแต่ว่า
โดน
ก้นยังไม่ถึงพื้นมือยังไม่ถึงพื้นไม่สมควรที่จะนับ คือมันเหมือนกับสอทุจริตอะครับ ขอบคุณมากเดี๋ยวไปเอาไก่ใหม่นะ
ครับผมไปครับไปครับ
และเก่งไหมเอาไปเพาะให้ได้ไหม
โดน ไปหมากัดหมดเลยครับ
เดี๋ยวไปเอาใหม่เดี๋ยวไปใหม่เยอะแยะไก่
โอเคครับ
พี่เป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับดีใจครับดีใจครับดีใจมาก
พอใจผลงานตัวเองไหม
ก็ต้องปรับปรุงอีกเยอะครับเพราะว่าสภาพร่างกายหรือว่าการอืดมันจะอืดจะช้านิดนึงครับ
เป็นไงร่างกายวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มร้อยเนี่ย
ก็ ผมคิดว่าประมาณ 60% 70% ครับ
เหรอ แล้วจังหวะนั้นเหมือนพี่โดนอะไรมันมีอาการโดนอะไรโดนเข่าหรือโดนอะไร
โดนเข่าครับ
จุกเหรอพี่
ก็จุกครับ
เหรอ เออ แล้วน้องเขาเป็นไงบ้างน้องเขาเป็นไงบ้าง
น้องเขาแข็งแรงครับร่างกายดีมากเลยครับ
เหรอครับ
ครับ
คิดว่าถ้าไม่โดนได้ดูได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้สอนนั้นจะเป็นยังไง
โหยากครับ
แย่แน่
ยากแย่ครับเพราะว่า
<laughs>
ตัวใหญ่เหลือเกิน
พี่ครับ เอาเงินมาให้ครับพี่
ข
เงินอาชีพพี่ครับ
อบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผมมาเชียร์พี่ตั้งแต่ผมเด็กๆทุกวันนี้ผมก็ยังได้อาชีพพี่อยู่ผมขอบคุณพี่มากครับผม
เท่าไหร่ครับพี่
นี่ทีมงานจำได้ไหมเนี่ยเขาเป็นอัยการไปแล้วเนี่ยนี่เขาเป็นอัยการเขาต้องมาดูมึงต่อยนักมวยคนอื่นเขาขึ้นไปเอาเงินนี่ต้องเอาลงมาถวายครับผมเชิญครับถ่ายรูปครับพี่เอ
100,000
พี่หันมาบิวครับ น้องบิวอะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมของสามเอหลังคว้าแชมป์ตัวบอลลู
โหมาดิ
หลังเกมอัดฉีด
รุ่นร้อย
3A 100,000 บาทนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณพี่มาก
นี่ก็เป็นบรรยากาศเต็มอิ่มเลยนะครับเต็มอิ่มเลยนะ
เชิญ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 
บอส
สำหรับหลังเกมคู่เอกมีทั้งดราม่านะครับ มีดราม่าด้วยนะครับที่เฮียตีเข้าไป คณะกรรมการนะครับ
คนอื่นเขาขึ้นไปเอาเงินบนล็อกที่เล่าลงมาให้พี่เขา
เอ๊
เอาพี่ขออนุญาตครับ พี่โบ๊ทหนึ่งสอง
ก็เดี๋ยวช่วงที่สองเดี๋ยวมันจะติดตาม
คิดดูดิ
บรรยากาศหลังเกมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อัยการต้องมาดู
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มวยแพ้ก็คือแพ้นะครับถ้าไม่โดนอะไรแล้วจะเป็น สายย่อทำไมเกมรับปวดหัวเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน ก็ยังไม่ถึงพื้นยังเรื่องแพ้ ก็เต็มอิ่มนะครับสำหรับบรรยากาศหลังเกมคู่ระหว่าง 3A ที่ได้สับศอกได้นับยก3นับเป็นฝ่ายชนะคะแนน